ไม่เราเปลี่ยนลุคไงเราผมสีใหม่เออ
แล้วความรักเป็นยังไงคะ
ความรักก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ทุกคนต้องต้องมีบำรุงหัวใจค่ะอืม
ตอนนี้เป็นไงบ้างมัน
หัวใจดีไหมคะตอนนี้
กระชุ่มกระชวยแค่ไหน
อะไรคะ หัวใจดีเพราะคอลลาเจนดี <laughs> สีข้างสีข้างถลอกหรือยัง ก็โอเคค่ะโอเคเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆศึกษากันไปค่ะศึกษากันไปค่ะอืม
คนไปตามเปิดวาร์ปเยอะไหมว่าเขาคนนั้นคือใคร
เออเอางี้นะเออตั้งแต่เปิดนะเปิดเปิดว่าเราแบบเอ้ยโอเคที่จะคุยแบบกับกับกับเพศไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย บอกตรงนี้ชัดๆก่อน คนคนนั้นไม่ใช่การ์ตูนนะคะ <laughs> ไม่ใช่คุณการ์ตูนนะคะทุกคนคะการ์ตูนเป็นเพื่อนสนิทเป็น best friend forever เป็นเพื่อนรักที่สุดในชีวิตเสมอมา คือทุกคนไปดีใจว่าเนี่ยในที่สุดคู่เนี้ยก็เปิดสักที
สักทีหลังจากเงียบกันมันแอบซุ่มกัน่มานาน
ใช หลังจากแบบเออเขาอยู่คู่กันมานานพูดอีกครั้งไม่ใช่คุณการ์ตูนนะฮะ
อ่ะมัน feedback ถึงการ์ตูนยังไงบ้างพอคนไปเข้าใจผิดว่าเป็นการ์ตูน
ค่ะ คือมันมัน feedback มันก็น่ารักน่ารักแหละ คือเหมือนแบบเออเห็นเป็นเพื่อนกันมานานอะไรอย่างเงี้ยสักทีรู้ใจตัวเองสักที แล้วบอกว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ยเออก็คือเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
แล้วคุณการ์ตูนเขาว่ายังไงบ้าง
การ์ตูนเขาก็เขาก็ยิ้มยิ้มนะคะเขาว่ายิ้มยิ้มเออเขาเขาก็มีคนดูแลของเขาอยู่แล้วเออ
อ่ะแล้วถ้าไม่ใช่การ์ตูนทำไมเราไม่เปิดคนนั้นไปเลยมันจะได้จบตรงที่การ์ตูน
ก็อุตส่าห์จะให้จบลงที่การ์ตูนนะเนี่ย
ไม่จบสิมันต้อง
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงดิฉันอุตส่าห์จะให้จบประโยคนี้ที่การ์ตูนแต่ไม่จบ
อ่า เออมันถ้าเปิดมาปุ๊บมันก็ได้
เออ อืม
เออการ์ตูนเซิร์ฟไปแต่ว่าไม่ใช่ฉัน
การ์ตูนเขาสบายใจอยู่แล้วว่าไม่ใช่ แต่ตอนนี้คุณเริ่มทำดิฉันไม่สบายใจอะ
เอาเหรอเขาไม่แล้วเหรอ
<laughs> ไม่ก็ให้มันเป็นเป็นเป็นไปตามแบบว่า แล้วแต่จังหวะและโอกาสค่ะจะแบบว่า
เขาเขาไม่อยากเปิดหรือเราไม่อยากเปิด
มันคือคือด้วยความเชียร์ไม่ใช่คนที่อยู่ดีๆจะแบบอุ๊ยโพ่งขึ้นมาเปิดว่าอุ๊ยคนนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเออให้ให้มันถึงเวลาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอย่างเงี้ยค่ะอืม
แสดงว่าก็เคยคุยคุยไว้ว่าอาจจะมีโอกาสที่แนะนำกับทุกคน
คือมันเป็นเรื่องของเวลานะสำหรับเชียร์นะเออคือมันแบบว่าเราเราเป็นคนที่อยู่คุ้นชินกับพื้นที่ตรงนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะคุ้นชินอย่างเงี้ยเราก็ให้ให้ค่อยๆแบบเหมือนเป็นการปรับตัวกันไปอย่างเงี้ยค่ะอืม
อันนี้คนในหรือนอกวงการคะ
เอ่อ นอกนอกค่ะนอกนอก
แต่เหมือนบางคนก็ไปโฟกัสว่าเรา
ใคร
ในวงการ
ยังไม่ได้ถาม
นี่อย่าเพิ่งตกใจ
ยังไม่ได้ถามถาม
ตกใจ ตกใจใครเหรอ
โฟกัสกับเออเป็นนางงาม
เขาบอกเป็นนางงาม ผู้เข้าประกวด
เวที
มิสทีนไทยแลนด์
มิสแกน
ไม่ใช่
แก
มิสแกรนด์
ใช่หรือเปล่าที่เราไปส่งเขากอง
อ๋อน้องนั่นน้องน้องสาวน้องสาวค่ะน้องสาว
ทุกอย่างก็เริ่มจากน้องหมดไงใครต้องถาม
<laughs> น้องน้องจริงๆน้องจริงๆน้องค่ะน้องคือแบบเอ่อน้องน้องเขาได้เจออันนี้ไงแล้วทำไมเราดูมีพิรุธอ่ะ
ยังไม่มีใครทักเลย
<laughs> น้องจริงๆน้องจริงๆน้องจริงๆคือเราได้เคยเจอได้ทำงานกับน้องอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแบบรู้ว่าเออน้องเขาจะแบบเหมือนลุยกับเวทีนางงามอย่างเงี้ยเราก็โอเคไปส่งให้กำลังใจน้องเขา support ไป support ค่ะ
น้องในวันนี้
คนก็เลยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ไงคะเพราะว่ามันต้องเข้ากองเช้าแล้วแบบเราก็โผล่ไปส่งน้องถึงตอนเช้าเหมือนเราแบบทุ่มทุนม
อืม นี่ไงก็เราต้องทำตัวเป็นพี่ที่น่ารักไงคะ แปลกเหรอ
ได้เพราะว่ามันเข้ากองเจ็ดโมงไม่น่าเชื่อว่าเจ็ดโมง
ใช่ดิฉันก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่าจะตื่นเจ็ดโมง <laughs> งานเช้ามากเอาจริงๆแต่ว่านี่นะคะคือคือต้องบอกว่าเราอะเห็นน้องทำงานมาอยู่ในรายการอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยเห็นน้องมาตามความฝันในการแบบเป็นประกวดเป็นนักแสดง แล้ววันนี้เหมือนเรายังเห็นน้องตามความฝันอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยการที่เด็กคนนึงเขายังตามความฝันเราก็อยากให้กำลังใจเขาแค่นั้นเอง
สุดท้ายแล้วเชียร์พี่ถามพอเราบอกว่าเปิดตัวว่าเราคุยกับเพศไหนก็ได้มันมีคนมา
ค่ะ
direct เยอะมั้ย น้องแบบว่าเป็นแบบ
ไม่ direct หมายถึงแบบ message มาเงี้ยเหรอ
มาเออมาคุยเรามาแบบว่ามาแอลเราอะ
เดินมาคุยตรงๆเลยจ้ะ
พี่บอกว่ายังไงมาบอกพี่เชียร์ยังไงบ้าง
ไม่ใช่พี่ด้วยส่วนใหญ่จะเป็นคุณพี่
เออยังไงยังไงอะ
<laughs> เป็นคุณพี่ หนูก็งงเหมือนกันว่าแบบเออแบบมันลุกเราคงน่าเอ็นดูมั้งอย่างเงี้ย
เขามาเขามาเขามาเป็นยังไงสื่อสารไงรู้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ชื่นชอบเราปกติ
อ่าเหมือนจะเป็นประมาณแบบเพื่อนพี่คนนี้โสดนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณพี่
เออ
เลขสี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็อุ๊ยดีใจนะที่เอ็นดูคุณน้องอย่างเงี้ยเออค่ะ
แต่เราก็ไม่เปิดเนาะ
ประมาณ
เขาไม่อยู่
อะไร
ไม่
ใจเย็นๆใจเย็นๆเออใจเย็นๆ
อ่ะค่ะโอเคค่ะอีเสิร์ตค่ะ
ได้ ยินดีค่ะยินดี